ครับวันนี้เรามาดูกรรมนะครับที่มาจากภาษาโบราณนะครับ บัดเดี๋ยวนี้ก็ มีการดัดแปลงมันตรงกับหลักศัพท์อย่างนี้นะครับมันก็ มันก็ มันก็ได้นะครับมันก็ได้นะครับมันก็ แล้วแต่นะครับมันก็มีการเปลี่ยนแปลงพ่องนะครับ อ่ามาดูเลยนะครับ อ่าอันนี้เขียนเป็น ปริวรรตแบบที่สามนะครับ บริยาย เถิงสุขสันคงสัตโลกานะครับ บริยายก็คือบรรยายนะครับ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  อ่ามาดูภาษาล้านนาเลยนะครับเอาเขียนไปธรรมดาเลยครับบรรยายนะครับอ่าไม่ต้องไปกึดอย่างนั้นก็เขียนไปเลยครับธรรมดาเนี่ยสะกดไปแล้วก็เขียนไปนะครับ อย่างนี้ก็ได้แหละครับบรรยายนะครับอืมไม่ต้องไป เอาอย่างนักหรอกครับอ่าบางบางครั้งพวกก็จะใจแบบ อ่าเอาตัวเปลี่ยนเป็นตัว <coughs> ละนะครับแตนนะครับตัวเนี้ยไปซ้อนไว้ลุ่มนะอ่าเป็นหางนะครับ อ่าแบบนี้กับบรรยายนะครับบรรยายเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าจะเอาตามโบราณนะครับที่ไปปะ ใน เอกสารโบราณเขียนบริยายนะครับบริยาย บรินะครับยายนะครับ อืมนี่คือบรรยายอะครับบรรยายบริยาย เถิงครับเอาแบบนี้ดีกว่าเอาโบราณเนี่ยนะ เถิงอ่าธรรมดานะครับเถิง สุขนะครับ อืมบางครั้งเปิดใจแบบนี้นะครับ ตัวนี้มันเป็นตัวแตนตัวกะนะครับ กอไก่อะแตนกอไก่กอไก่นะครับอ่า อ่า อ่าเนี่ยมันสุกอันนี้นะครับมาความจริงเปิ้ลมาเถือนะโบราณอ่ะสุกอย่างนี้ก็สุกขอไข่ ความจริงไม่ต้องเป็นตัวตัวกะนี่นะครับแม่แม่กกนี่แหละครับ สะกดนะครับ ขอไข่นี่มันก็มาทดแทนมาได้แต่โบราณมันก็เขียนนะครับ โบราณก็มีนะครับสุกที่เปิ้ลเอาขอไข่มา สะกดเนี่ยนะครับก็มีค่ะสุก อ่าเพราะฉะนั้นเขาเอาเยี่ยมันสุกม่วนฮะสุกสันสุกม่วนสุกสันนะครับ โบราณเปิ้ลเขียนเอกสันนะครับสันสุกสันนะครับ บางทีเปิ้ลเปิ้ลจะใจไอ้ไอ้ไม้ซัดบนพุ่นก็ อันหน้าก็ เปิ้ลใจไม้ซัดอยู่บนพุ่นก็สุกสันเหมือนกันครับ เอาแบบง่ายๆเลยโบราณที่บนเปิ้ลก็ไม่ได้ถืออย่างนักนะฮะแต่สมัยใหม่เขาก็จะเอาให้มัน เอามันงามหน่อยอิ่มได้นะงามหน่อยก็เอาหน้าไว้ข้างบนเอาตัวตะมาใส่นะครับ ใส่กะลันนะอะไรตะมาใส่กะลันเอามาไว้ลุ่มเนี่ยต้องมาซ้อนลุ่มเนี่ยนะครับถ้าจะเอาตัวตะมาใส่กะลันนะครับ อ่าเนี่ยใส่ตัวละห้ามเข้าไปมันก็เป็นสุขสันนะครับมันอันนี้มันงามหน่อยเข้า ตรงกับหลักศัพท์หน่อยอีกแล้วเนาะครับของ อ่าของธรรมดาของ สัตว์นะครับ อ่าโบราณบอกเขียนตัวนี้แหละครับอ่าอย่างนี้แหละครับสัตว์นะครับ เป็นหมูหมากาไก่สัตว์อันนี้ก็คือสัตว์แหละครับขสัตว์ขสัตว์กษัตริย์นั่นน่ะอ่าก็อย่างนี้สัตว์มาอีเหมือนกันครับ อ่าสัตว์เหมือนกัน ไอ้ ชัดน่ะชัดใบชัดล่มล่มชัดนั่นนะครับอ่าพวกก็อย่างนี้เหมือนกันน่ะสัตว์ใบนะครับอืมเปิ้นใจตัวเดียวอันนี้แหละครับ สัตยะนะครับซื่อสัตย์อันนี้เหมือนกันนะครับสัตว์อันนี้เหมือนกันฮะใจตัวเดียวกันนี้แหละครับอัน บ่ บ่มีตัวอื่นนะครับอ่าโบราณบนอย่างนี้คือสัตว์หมดนะครับ ทุกอย่างเลยฮะแต่นี่เขาอย่างให้มามางามหน่อยให้มันเป็นสัตวะนะครับโอเค สัตวะก็เอาตัวตัววะนี่มาแบ่งร่วมบนครับ อ่าแล้วก็ใส่ตัวละห้ามเหียนะครับ อ่าอันนี้ก็เหมือนอันนี้มันไปไหนไม่ได้ละเพราะว่ามันเป็นสัตวะนะครับ เป็นหมูหมากาไก่สัตว์นะครับ สัตว์โลกานะครับ อ่าความจริงมันมาจากโลกนะครับโลก โลกามันก็อ่านได้เหมือนกันนะโลกานะครับ มันก็อ่านได้เหมือนกันอย่างนี้ก็อ่านได้เหมือนกันหรือ อ่า หรือเอาตัวกะข้างบน อย่างนี้ก็โลกาเหมือนกันนะโลกาได้อ่านได้เหมือนกันฮะ แต่ถ้าจะเอามัน งามหน่อยนะครับมัน มีลูกเล่นหน่อย เอาแบบบาลีนะครับ อย่างนี้โลกานะครับนะฮะ โลกานะฮะอย่างนี้โลกา สัตว์โลกานะครับเอามาเขียนดู ปริวัติแบบที่สองเลยนะครับ บาลียาย บาลียายเถิง สุข สัน ของ สัตว์ โลกโลกา อ่าก็คล้ายกันแล้วครับเพียงแต่ อ่ามีไอ้ ไอ้กำอู้นี่มันจะมีไอ้ไม้ จัตวาอยู่ฮะ ประดับไว้แค่นั้นนะอันนี้บ่เปลี่ยนแปลงนักฮะมีอยู่ อยู่สามตัวนะที่มีไม้จัตวานะเสียงเอกอ่าโท ตีบะหมี่นะครับมาว่าอ่า ก็อย่างไรก็ต้องไปอ่านออกขึ้นไปทางบนหมดครับอ่า บะลิยายเถิงสุขสันของสัตว์โลกานะครับ เหมือนกันนะภาษาเก้าเงานี่ก็อ่านเสียงออกมาอย่างอุ่นเหมือนกันนะครับ นะครับ